Aniyākatā sabbe dhammā anattāti. Taṃ ācikkhati deseti taṃ abhinandunti. Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe saṅgho pattaṃ vidhāmanugo haye ajjeva kiccamātappaṃ sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi buddho bhagavāti. Svākkhāto opanayiko paccattaṃ veditabbo ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno taṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya
Hotu sukhitā hontu ปู่ย่าตายาย ครูอาจารย์
Upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, yathā maṇi jotiraso yathā.
Sabbarogo vinassatu. Pāṇugo bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino paccayo evaṃ.
ถึงเมื่อไหร่เนี่ย เมื่อสักพักอะ กินอะไรไม่ได้แล้วนะ นะ เดินไม่
ทั้งเล็กและใหญ่
และ
ครับขอเชิญทุกท่านนะครับไหว้พระบูชาพระได้สมา
มิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามินังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนัง
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมา
นีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันตุราปริปูเรนติสาคลัง เมวะสมิจตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา
ถวายน้ำพระพุทธเจ้า
เนววิปากนวิปากธรรมธรรมาอุปาทินุปาทานิยา ธรรมา อนุปาทินานุปาทานิยาธรรม สังเกเลขตา ปตวิจาราธรรมาอวิตากวิจารมาตาธรรมาอวิตาก ตาคตาธรรม อุเบกขา วนายปหาตัมพาธัมมาเนภาธัมมาทัสเนนะปหาตาปเหตุกาธัมมาภาวนาธัมมา มหัคคตารัมมนา อัปปมานารัมมนา มาทานิปติโนธัมมาอุปันนาธัมมา ทีฆายุโกภวะ วาทันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ขออโหสิกรรม ครับนำผ้ามาทอดที่ภูษาไปนั่งที่เดิมได้เลยนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆเดินเรื่อยๆ เดี๋ยวพอเสร็จพอทอดผ้าเสร็จแล้วผมจะนิมนต์พระคุณเจ้าพิจารณา วางไปเลยนะครับวางซ้อนกันได้
วัฏสังขา ราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติ เตสังอุปสมโมสุโข
สาธุครับ วันนี้ก็ พิธีการเราก็จะไปเป็นเรื่อยๆนะเรียบๆง่ายๆภูษาโย และท่านก็หันหลังไปทางซีกประตูนู้นนะครับหันหน้ามาทางผม พอถึงการฌาปนกิจนะครับไตรสุดท้ายไตรประธานนี้จะขึ้นทอดที่หน้าเตา
กราบอาราธนา พระเดชพระคุณ ปุณณโชโต เปรียญธรรม9ประโยค ด็อกเตอร์ หลวงพ่อเจ้าวาดวัดพระพุทธไสยาสน์ ขอกราบอาราธนาพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ โอสัพพโโม เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอกราบอาราธนาครับ หลวงปู่ท่านเมื่อสักครู่นี้ อาราธนาพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์สะอิ่งจันทสีโล พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลขอกราบ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปปัชชิตวานิรุชฌันติเตสังวูปสโมสุโข
อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปสโม สุโข
อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปสโม สุโข
อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปสโม สุโข
อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปปัชชิตวา
ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูงทุกๆรูปนะคะ ขอกราบขอโอกาสนี้ แสดงชีวประวัติของหลวงปู่สำเนียง ชิตมาโร โดยสังเขปดังนี้ค่ะ หลวงปู่สำเนียงชิตมาโรท่านเกิดเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2475 เป็นบุตรของคุณพ่อเทียมคุณแม่พรหมแซ่เตียว ณ บ้านเนินมะปราง ตำบลเนินมะปราง อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี มีพี่น้องรวม 8 ท่านดังนี้ 1. คุณทิพย์ ล้ำเลิศ เสียชีวิต 2. คุณทองหยิบโพงาม เสียชีวิต 3. คุณแหวนแก้วศรีโพ เสียชีวิต 4. คุณเสงล้ำเลิศ เสียชีวิต 5. หลวงปู่สำเนียง ชิตมาโร มรณภาพ 6. คุณสนั่นล้ำเลิศ 7. คุณเสน่ห์ล้ำเลิศ 8. คุณสอนสัตรัตน์วัฒนา ชีวิตฆราวาสของหลวงปู่ ในวัยเด็กท่านเรียนจบชั้นประถมศึกษา จากโรงเรียนวัดใหม่นพรัตน์ และได้ออกมาช่วยงานบ้าน ก็เป็นงานรับจ้างทั่วไปทั้งอาชีพทำนาทำไร่ จนถึงอายุ 20 ปี ท่านได้ใช้ชีวิต เพศบรรพชิต เมื่อปีพุทธศักราช 2595 ท่านอุปสมบทเป็นพระภิกษุณวัดใหม่นพรัตน์ ร่ำเรียนพระปริยัติธรรมจนสอบได้นักธรรมเอกเมื่อปีพุทธศักราช 2522 ได้รับแต่งตั้งเป็นรองเจ้าอาวาสและพระอุปัชฌาย์ และท่านได้เป็นอุปัชฌายะแก่พระอาจารย์หงส์อริยวังโส ปัจจุบันท่าน พระอาจารย์หงส์ก็คือพระครูสุวรรณศีลวงศ์ จากนั้นท่านได้ เดินทาง นำพระอาจารย์หงส์ไปแสวงหาโมกขธรรมตามสถานที่ต่างๆที่วิเวก อาสมตามเขาตามป่าช้า ที่วัดสิริมงคล จนมาถึงสำนักปฏิบัติธรรมสิริธรรมถ้ำชี ซึ่งมีพระมหาสิริกันตสิริเป็นพระอาจารย์เจ้าสำนัก ท่านมีปิติ ในการฟังธรรมของพระอาจารย์มหาสิริ ที่ สำนักถ้ำชีแห่งนี้เกิดศรัทธาเลื่อมใส ในธรรมะ ที่หลวงพ่อพระมหาสิรินำมาแสดง และ ได้ปฏิบัติเป็นแบบอย่างอย่างเคร่งครัด ท่านได้พิจารณาเห็นว่า ท่านมีพรรษามากกว่าหลวงพ่อพระมหาสิริ เพราะท่านบวชมาก่อน การจะวางตนเป็นศิษย์นั้น ย่อมจะทำให้เจ้าสำนักลำบากใจเพราะว่าพรรษาที่มากกว่า ตามพระวินัยสงฆ์ผู้มีพรรษาน้อยต้องเคารพสงฆ์ผู้มีพรรษามากกว่า หลวงปู่สำเนียงจึงลาสิกขา จากพระภิกษุ และบรรพชาเป็นสามเณร อยู่รับใช้พระอาจารย์ รวมทั้งพระรูปอื่นๆในสำนักปฏิบัติธรรมสิริธรรมถ้ำชี เป็นเวลา2 ปี เมื่อพิจารณาเห็นแล้วว่า ท่านได้ลดอัตรา รับใช้พระภิกษุพอสมควรแล้ว ปีพุทธศักราช 2532 ท่านจึงอุปสมบทณวัดชีสอิน อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีแห่งนี้ โดยมีพระอธิการเสียงเจ้าอาวาสในขณะนั้นเป็นพระอุปัชฌาย์ โดยโยมมารดาของอาจารย์บุญล้อม พงษ์พิพัฒน์ เป็นเจ้าภาพในการอุปสมบทครั้งใหม่ให้หลวงปู่และท่านได้รับฉายาใหม่ว่า ชิตะมาโร แปลว่าผู้ชนะมาร อยู่จำพรรษาปฏิบัติธรรมต่อเนื่องที่สำนักปฏิบัติธรรมสิริธรรมถ้ำชี จบจนปีพุทธศักราช 2549 ครอบครัวคุณศรีสุวรรณมีศรัทธาถวายที่ดินเป็นสวนมะพร้าวในหมู่ที่ 5 ตำบลนายาง อำเภอชะอำ มอบแด่มูลนิธิสิริธรรมโดยระบุมอบถวาย เพื่อสร้างสำนักปฏิบัติธรรมที่นายาง ดังนั้น เมื่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรมอาคารคอนกรีตชั้นเดียวพร้อมกุฏิสงฆ์อีก5 หลังได้สำเร็จ หลวงพ่อพระมหาสิริเห็นว่า หลวงปู่สำเนียงท่านอายุมากการขึ้นลงเขาที่ถ้ำชีจะไม่สะดวก จึง ให้หลวงปู่มาพำนักและได้อยู่ดูแลกันที่สำนักปฏิบัติธรรมสิริธรรมนายาง จบจนช่วงสุดท้าย ในชีวิตของท่าน หลวงปู่มีอาการอาพาธด้วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง มีกระดูกสันหลังงอก ทำให้เกิดแผลกดทับ ท่านได้ปฏิบัติภาวนาตามหลักสติปัฏฐานสี่ ระลึกถึงกาย เวทนา จิต และธรรม ท่านปล่อยวางละสังขารเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ที่ผ่านมานี้ ณ โรงพยาบาลพระจอมเกล้า เพชรบุรี สิริอายุ 89 ปี 63 พรรษา ทุกชีวิตในวัฏสงสาร ย่อมวนเวียนในความเกิดแก่เจ็บตายเป็นที่สุดในทุกคน ความชรามีซ่อนอยู่ในความหนุ่มสาว ความเจ็บไข้มีซ่อนอยู่ในความไม่มีโรค ความตายมีซ่อนอยู่ในทุกๆคน พุทธโอวาทอันเป็นธรรมภาษิตจากพระโอษฐ์พระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทรงตรัสไว้ว่า ภาชนะดินที่ช่างหม้อปั้นแล้ว ทั้งเล็กทั้งใหญ่ ทั้งสุกทั้งดิบล้วนแต่มีการแตกสลายฉันใด ชีวิตแห่งสรรพสัตว์ทั้งหลายก็มีความตายเป็นเบื้องหน้าฉันนั้นทั่วทุกคนในท้ายที่สุดนี้ขอให้ทุกท่าน ได้ยืนสงบนิ่งทำจิตให้บริสุทธิ์ผ่องใส เป็นเวลา3 นาทีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณพระครูประโชติวชิรพร เจ้าวาดวัดข่อยนะครับ ทอดผ้าไตรที่หน้าพระสงฆ์นะครับ
สังขาราอุปาทวยธรรมิโน
แล้วก็สามเณรบวชหน้าไฟต่อนะครับและ
อุปัจจิตวานิรุสันติเตสังวูปสโมสุโข
เป็น อุบาสกอุบาสิกา นะ ได้ครับนะครับสามเณรบวชหน้าไฟเตรียม ลุกขึ้นมาตามพระคุณเจ้า ขอให้ยกนะด้วยนะครับ
รูปส่วนหน้าไฟด้วย ถวาย หลวงปู่สำเนียงแล้วก็ขอเชิญสามเณรแล้วก็ แม่ชีอุบาสิกา ชุดขาวได้ วางดอกไม้จันทร์เป็นลำดับต่อไปหลังจากนั้นก็จะเป็นพุทธศาสนิกชน ผู้มีความกตัญญูกตเวที ที่ได้มาทำ ปฏิบัติบูชาในวันนี้นะก็ขอเชิญ การบูชาบุคคลที่ควรบูชานั้น เป็นมงคลชีวิต สูงสุด มังคลกถาหรือมงคลสูตร38ประการ วันนี้ ท่านทั้งหลาย คือศิษย์ที่มีครู และมีความปรารถนาที่จะนำพาทุกท่าน เข้าสู่สันติสุขภายในเหมือนที่ท่านพระอาจารย์ปู่สำเนียงได้ ฝากธรรมะไว้กับญาติโยมให้ญาติโยมไปปฏิบัติตามต่อและท่านไม่ได้จากเราไปไหนอย่าเราทิ้ง ท่านหลวงปู่สำเนียง ชิตมาโร ก็มาถึงช่วงท้าย ของพิธี หลังจากที่ คณะญาติโยม นักปฏิบัติธรรม ได้วางดอกไม้จันทน์ดอกไม้ใจเคารพ สักการะ หลวงปู่สำเนียงได้วางดอกไม้จันทน์ ที่ปฏิบัติชอบปฏิบัติตรง ปฏิบัติธรรมเป็นอย่างในคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วท่านก็ทำให้ ของพระธรรมที่ท่านได้แสดง ได้ประพฤติปฏิบัติให้เห็น ขอคุณทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นจงปกป้องคุ้มครองรักษา บรรดาศิษยานุศิษย์ของท่าน ที่